ปรึกษาอันนี้คืออย่างนั้นวิสัชนานะครับคือที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเอามาเบิ่งว่ามันใช้งานจังไดนะครับในการสิประยุกต์ใช้งานอย่างใดแน่นะครับ ถ้าเขามีแบตเตอรี่เก่านะครับของรถยนต์นะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรครับ เราสามารถนะครับเอามารีชาร์จได้นะครับครับ วิธีชาร์จนะครับ วิธีใช้งานนะเครื่องนะ เดี๋ยวปลั๊กเลยครับ อันนี้ปลั๊กแอมป์นะครับตัวนี้ปลั๊กโวลต์นะครับผมปรับได้ นะปรับไปที่ 12 โวลต์นะครับ ค่าแอมป์มาที่โซ่นะครับ คุณเปิดปิดนะเปิดเครื่องนะครับใส่ขวดบวกก่อนนะครับสีแดงนะครับ ขวดลบนะสีดำ ค่า CCA ก็คือค่าเก็บประจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะครับโดยทั่วไปอยู่ประมาณ 300ถึง500นะ แต่ถ้าแบตเก่านะครับมันก็เสียประมาณ100 200นะครับเอาก็สามารถทำมารีชาร์จได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ314นะครับรีชาร์จได้แล้วนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ หลอดไฟ 12 โวลต์นะครับ เหมือนกันครับ ขั้วบวกนะครับสีแดง ขั้วลบนะครับ ขั้วลบสีดำนะครับ เปิดปิดเห็นไหมครับเปิดปิดไฟได้ นะครับการประยุกต์ใช้งานแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ถอดลบออกก่อนแล้วบวก พัดลมนะครับ 12 โวลต์นะครับ ตัวใหญ่นะครับลองใส่เบิ้งนะครับใส่แบตเตอรี่ได้บ่ ตัวบวกสีแดงนะครับ ตัวลบสีดำ เปิดตรงได้ครับ ใช้งานได้ครับ คือตู้แปลงไฟนะครับ แปลงจากไฟ 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าปกติของเขานี่ครับ 220 โวลต์นะครับ เอากลับมาใส่งานลงเบิ่งนะครับ เหมือนเดิมครับตัวบวกสีแดงครับตัวบวกสีแดง ตัวลบนะครับ ลบสีดำครับ เปิดเครื่องครับ ปลั๊กไฟนะครับลองเสียบเบิ่งเมื่อเขาแปลงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นตัวแปลงเป็น 220 โวลต์นะครับ จะมีรูเสียบนะเสียบเข้าไปเนี่ย เสียบ ไฟติดนะครับติด ใช้งานได้นะครับ ลองใส่หินเจียลองเบิ่งนะครับ ใช้งานได้นะครับ ลองชาร์จมือถือได้ครับ เห็นไหมครับชาร์จเขาแล้ว ใช้ลำโพงลองเบิ่งครับลองชาร์จเบิ่ง
The Bluetooth device is ready to pair.
ถ้าชอบฝากติดตามนะครับผลงานของเราต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ